ณนี้เรามาเล่นทุนน้อยกับหนึ่งร้อยบาทกันค่ะ วันนี้เราจะปั้นไปเท่าไหร่มารอดูกันค่ะ ไม้แรกไปน้ำเงินเบาๆก่อนละกันค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need
ขอดูเชิงไหลปิงปองต่อค่ะ ไหลยาวแบบนี้ก็ไหลต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไปแดงสักสี่สิบเบาๆค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้
ตัดขึ้นแบบนี้เราก็ตัดลงคมๆ สิคะโรดแมปยังไม่มาไปแดงออินค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you got.
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้
เสมออีกแล้วค่ะ ถึงเวลาโรดแมปแล้วออินได้เลยโรดแมปมาแน่นอน ไปแดงค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now?
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้
เสมออีกแล้วเสมอสองไม้ติดเลย เสมอได้เสมอดี รักเดียวใจเดียว ย้ำไปที่แดงเหมือนเดิม ออินเหมือนเดิมค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
Don't you
ส่วนต่อเลยค่ะ ไปกันที่แดงต่อแบบออินได้เลย จัดไปค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 อื้อหือ
Don't you want me like I want you?
ไม้นี้เข้าเหมือนเดิมค่ะ สามตัดสอง สองตัดสาม จัดไปที่แดง
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 โอ้โห
Don't you want me like I want you, baby? Don't you?
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ